แถวๆนี้ฮะโอเค
เขามีงานเขามีงาน
อ๋อฮะการอาบน้ำของ ทีมแฝดนะฮะเมื่อเช้ารถถัง ตอนนี้ทีมแฝด กำลังเล่นน้ำกันมันเลยฮะตอนนี้ฮะ อาบน้ำกันมันเลยโอ้โอ้ นี่ครับหญิงเล็กกำลังกวนน้ำนะฮะ กำลังกวนน้ำอย่างเมามันเลยนะฮะ
ตีฟองตีฟอง
ครับกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะฮะ
ฟอง
บรรยากาศตอนนี้ สวัสดีครับคุณสิริครับ เก็บถังแล้วเก็บถังแล้ว เก็บถังแล้ว โอ้โหเต็มไปด้วยฟองฮะหน้าอย่างเงี้ย เต็มไปด้วยฟอง เต็มไปด้วยฟองสบู่ กลายเป็นช้างขาวแล้ว กลายเป็นช้างขาวแล้ว
ตีฟองครับตีฟอง ขาขยับขยับตีฟอง
นี่แน่นี่แน่ กลายเป็นช้างขาวแล้วครับตอนนี้ หน้าของเล็ก อ่ะรอบบ่ายวันนี้ครับกลายเป็นช้างขาวนะครับ ชายใหญ่หญิงเล็กเต็มไปด้วยฟอง นี่ฮะเต็มไปด้วยฟองครับตอนนี้ฮะ นี่ฮะ เต็มไปด้วยฟองสบู่ โอ้โหชายใหญ่ ขาวแล้วขาวแล้วขาวแล้ว
รถถังก็จะเต็มถัง
นี่ครับทุกคนครับ บรรยากาศตอนนี้ เล่นน้ำกันอย่างเมามันเลยตอนนี้
ธรรมดาที่ไหน
โอ้โห
คู่หยุดโลกกันเลยนะเนี่ยน้องแขนคู่หยุดโลกเลยนะ ดังไปถึง
เอาฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ รถถัง ช้างแฝด
วิวอ่ะ
หญิงเล็กชายใหญ่อาบน้ำแล้ว
ข้างนอกเลยอ่ะมาเที่ยวมาดูช้าง ได้ชีวิตชาวช้างอ่ะ ขนาดนั้นเลยอ่ะ ยังไม่มีใครทำได้นะประเทศช้างเนี่ยมีคู่นี่แหละคู่แรกของโลก
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
แต่เป็นคู่แรกของโลกเลย คู่ของโลกของเขาเลยนะ ธรรมดาที่ไหน โอ้ยดู
แม่ก็ อย่างนี้อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเมามันเลยครับตอนนี้
ธรรมดาที่ไหน
โอ้โห
ลงของ ที่เปิด ลง
แม่อยากลองเล่นบ้าง <laughs> ถ้าแม่ลองเล่นก็ กระมังพังแน่นะฮะ
เรียบร้อยเขาเชิญออกแล้วยังไม่ยอมออกเขาจะเก็บติดแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ให้เล่นแล้ว หมดเวลา หมดเวลาหมดเวลา หมดเวลายังยอมหยุดอยู่
ไปล้างตัวล้างตัว ล้างตัวล้างตัวเอา บรรยากาศวันนี้ครับ อ้าวยังไม่ออกนะครับหญิงเล็กตัวนี้
แม่เกดแม่เกดแม่เกด อย่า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 
อ๋อวิ่งตามผู้ชายใหญ่
ร้อย
ใหญ่ตามแล้ว
เรียบร้อยเนี่ย
ตามแล้ว
แล้วเนี่ย
เอาไม่กวาดไปกวาดบ้านเนาะ โอ้เสียดายนะ
ล้างตัวก่อนเร็ววัยรุ่นวัยรุ่นฟันน้ำนม ล้างก่อนให้เรียบร้อยล้างฟองเอาฟองออกก่อน ฟองออกก่อนล้างตัว ให้เรียบร้อย เรียบร้อย เยี่ยมเลยนวลนวล นวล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  งับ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 สายยางเล่นเล่น
ตอนนี้ก็ กำลังดึงสายยางนะฮะ
ไฟใหญ่ก็เป็น
บรรยากาศวันนี้ อ้าวอ้าว
ดูดู
ต่อไปเป็นการล้างตัวนะฮะ
ล้างตัวล้างตัว
ล้างตัวเพราะว่าเมื่อกี้ ถูสบู่หลาย
แล้วลูกทิพแล้วรอบนี้ แบบนี้ก็ โดนแคปโดน โดนชมพูล้างตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์มานะฮะสตอรี่ครับบรรยากาศยามบ่าย วันนี้
โอเค เก็บหมดรอบเย้
อาบน้ำอาบน้ำ
เติมพลังเติมน้ำล้างมือ กินน้ำเติมน้ำ เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชม
อ้าว
ใจยังจูใจยัง อยู่กับน้องๆจูใจยังวันนี้ไหลให้ยาวๆ3 ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ยังไม่อยากให้ลงใช่ไหมอ้าวจะไปถ้างั้นไม่ลงไม่ลง
โอ้ บอลแตกไปแล้ว บอลแตกไปแล้ว บอลสีชมพู แตกไปแล้วครับ เป็นโอ้โห แตกไปแล้วครับ โอ้ แก้วเก็บมาแก้ว แก้วไม่เก็บมา แตกไปแล้วครับบอล โอ้พลังของแก้วนี่เยอะมากนะฮะ นี่ บอลแตกไปแล้วครับผม โอ้ โอ้โห แตกไปเรียบร้อยแล้ว โดนไม้เรียวเลย วันสามต้องสะเก็ดโอ้เจอไม้เรียวไปแล้ว แตกไปเรียบร้อย ลูกบอลที่ไหนทีเนี้ยจะเอาลูกบอลที่ไหนเล่น แตกไปเรียบร้อยครับ บรรยากาศวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ